เรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวคือเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ก็รบกวนช่วยฝากกดติดตาม กดหัวใจ คอมเมนต์ กดแชร์นะคะ กดของขวัญของรางวัลเป็นค่าครูให้กอบด้วยนะ ว้าว คิงถือเหรียญนะคะ ใบแรกนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบปุบปับฉับพลันนะคะ เรื่องแรกคือเรื่องของการเงิน คุณกำลังจะมีดวงเศรษฐีนั่งทับสมบัติ นั่งอยู่บนกองเงินกองทอง มีทรัพย์สินเงินทองมากมาย บางคนอาจจะมีโชคมีลาภด้วยก็เป็นไปได้นะคะ ใบแรก ว้าว The Empress นะคะ บางคนคุณจะได้เป็นเจ้าใหญ่นายโตเป็นแม่คน เป็นผู้บริหาร เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ มีเงินมีทอง มีกินมีใช้ บางคนใครที่รอการมีบุตร การตั้งครรภ์ มีเกณฑ์มีบุตรนะคะ หรือใครที่คุณกำลังรอที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณกำลังจะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ คุณจะได้มีตำแหน่งที่ใหญ่โตมากขึ้นนะคะ ไพ่หนึ่งดาบนะ หลายๆคนที่คุณกำลังมีการแข่งขัน หรือกำลังรอในเรื่องของการสอบแข่งขัน คุณกำลังจะประสบความสำเร็จ รวมไปถึงนะคะ คุณกำลังจะเจอความรักที่ดี เจอโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าโอกาสทางการเงิน โอกาสทางการงาน หรือโอกาสทางความรัก มันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลันแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวนะคะ ให้ระยะเวลาเร็วสุดอาจจะภายในเดือนกันยายนนี้ก็ได้เดือน 9 สิงหากันยาตุลาประมาณเนี้ยนะคะ อาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีคนที่เมตตาปราณี มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดู เมตตาอุปถัมภ์ก็เป็นไปได้นะคะ เนี่ยเป็นเรื่องปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่คาดคิด บางสิ่งบางอย่างอาจต้องยุติลง บางสิ่งบางอย่างอาจต้องพังลง บางสิ่งบางอย่างอาจต้องจบลง เพื่อที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า มันจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัว เนี่ยสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ ไพ่เดทใต้สำรับ ไพ่ Tower กับ Death มา ใครที่คุณมีหนี้มีสิน ใครที่คุณมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินการงานหรือธุรกิจนะคะ หรือใครที่คุณมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือมีปัญหาเรื่องงานเรื่องความรักอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างจะได้รับการเปลี่ยนแปลงการแก้ไขการและการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเกิดขึ้นแบบที่คุณไม่ทันคาดคิดมาก่อน คืออะไรที่แย่ๆมันจะดีขึ้นนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันพังมันเจ๊งมันล้มนะคะ หรือว่ามันไม่เป็นไปอย่างฝัน มันไม่เป็นไปอย่างหวัง ทุกอย่างจะดีขึ้น แนะนำให้คุณไปทำบุญโลงศพนะ ไปทำบุญโลงศพ ไปถวาย เทียน ไปถวายหลอดไฟ ไปเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ หรือใครก็ตามที่มีครูบาอาจารย์ อย่าลืมบอกเล่า 90 ครูบาอาจารย์ขอขมาลาโทษ บางคนอาจจะทำผิดครูบาอาจารย์ หรือบางคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับตัวอยู่กับบ้าน พยายามที่จะถวายน้ำพระ หรือพยายามที่จะดูแลหิ้งพระให้สะอาดให้ดีนะคะ ถ้ามีโอกาสก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือศรัทธาบูชาครูบาอาจารย์ของเรา ทำอะไรผิดก็ขอขมากรรม หรือจุดธูป 36 ดอกขอขมากรรมนะคะ ก่อนเที่ยงหรือก่อน 11 โมงนะคะ ไป search ดูใน Google ก็ได้จะมีบทขอขมากรรม แล้วเดี๋ยวดวงคุณจะเปิด คุณจะมีความโชคดี คุณจะมีความสุขมากขึ้นน่ะ อะไรที่มันติดๆขัดๆทุกอย่างมันจะดีหมดเลย ดวงจะเปิดหมดเลย แต่คนบางคนต้องไปขอขมากรรมก่อนนะคะ หรือไปทำบุญลงศพเติมน้ำมันตะเกียงอย่างที่บอกถวายหลอดไฟถวายเทียนทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะคะ ขอขมาก่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับครูบาอาจารย์ ประมาณนี้นะคะ น้อมรับคำทำนายกันไปโชคดีมีความสุขค่ะ